อีกหนึ่งเรื่องค่ะที่ก็ยังคงต้องติดตามนะคะ ก็คือกันเรื่องของการตรวจ ATK
อืม
ซึ่งตอนนี้ค่ะต้องบอกว่าประชาชนกลุ่มเสี่ยงในจังหวัดสงขลาเนี่ยนะคะเขาเดินทางค่ะไปรับชุดตรวจ ATK ฟรีผ่านแอปเป๋าตังนะคะต่อเนื่องเลยขณะที่จังหวัดสงขลาค่ะก็รับชุดตรวจแล้วว่า 160,000 ชุดค่ะสูงเป็นอันดับ2ของประเทศนะคะด้านสมาคมเภสัชกรชุมชนแห่งประเทศไทยเขาก็เตรียมรักษาแล้วก็แจกยาให้ผู้ป่วยโควิด -19 กลุ่มสีเขียวผ่านร้านยาในพื้นที่ค่ะ หลังสปสช.เขาเปิดให้ประชาชนกลุ่มเสี่ยงรับชุดตรวจ ATK ฟรีผ่านแอปเป๋าตังเนี่ยนะคะก็พบว่าภาพรวมเขตพื้นที่บริการของสปสช.เขต12สงขลา6จังหวัดนี่แหละค่ะก็คือจังหวัดสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสพัทลุงแล้วก็จังหวัดสตูลตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่28มีนาคมเนี่ยนะคะมีประชาชนรับชุดตรวจไปแล้วว่า 340,000 ชุดรวมผู้รับบริการว่า 170,000 คนค่ะซึ่งในส่วนของจังหวัดสงขลาเนี่ยก็พบว่ามีประชาชนเนี่ยรับชุดตรวจไปแล้วว่า 160,000 ชุดสูงเป็นอันดับ2ของประเทศเลยนะคะก็แสดงให้เห็นถึงความตื่นตัวของประชาชนต่อการป้องกันตนเองและการตอบรับรวมมาตรการของร้านยาในพื้นที่ค่ะ
ในส่วนของร้านหมอยาเภสัชหาดใหญ่นะคะที่ตั้งอยู่ย่านใจกลางเมืองหาดใหญ่ที่เปิดให้ประชาชนรับชุดตรวจฟรีผ่านแอปเป๋าตังแล้วก็ลงทะเบียนให้กลุ่มเสี่ยงผ่านบัตรประจำตัวประชาชนและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตั้งแต่วันที่1ถึง28มีนาคมที่ผ่านมามีประชาชนรับชุดตรวจไปแล้วนะคะกว่า 12,000 ชุดเฉลี่ยเนี่ยวันละ400ชุดต่อวันละไม่ต่ำกว่า200คนค่ะ
ค่ะ
นายมานิตกิติสัตยกุลเภสัชกรร้านหมอยาเภสัชนะคะก็กล่าวเพิ่มเติมอีกนะคะว่าในเฟสต่อไปสมาคมเภสัชกรชุมชนแห่งประเทศไทยเตรียมให้บริการดูแลรักษาและจ่ายยาให้ผู้ป่วยโควิด -19 กลุ่มสีเขียวเพื่อรักษาในรูปแบบ Home Isolation ภายใต้การกำกับดูแลและติดตามอาการโดยเภสัชกรของร้านยาที่ร่วมโครงการนะคะ
ค่ะ
คาดว่าจะสามารถเริ่มดำเนินการได้ในห่วงเดือนเมษายนนี้ค่ะทั้งนี้นะคะก็เพื่อให้ผู้ป่วยโควิด -19 เข้าสู่ระบบการรักษาได้อย่างรวดเร็วและก็รองรับจำนวนผู้ติดเชื้อที่มีแนวโน้มว่าอีเพิ่มขึ้นของแต่ละพื้นที่ด้วยค่ะ
ก็จะเห็นนะคะว่าประชาชนเนี่ยก็เดินทางทยอยไปรับกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะในแต่ละวันเนี่ยก็คือไปและมากเลยเพราะว่ารู้ตัวว่าอยู่ในพื้นที่เสี่ยงก็คือไปซื้อไปรับ
อืม ค่ะ
ในรอบนี้
ฟรีเพื่อเดี๋ยวจะมาตรวจ
ใช่ค่ะ
สปสช.
เลยว่าเสี่ยงไหมติดไหมลองฟังเสียงเลยค่ะ
ก็เปิดโอกาสให้ คนที่เข้าไม่ถึงแอปเป๋าตังนะครับแล้วก็ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยสามารถนำมาให้ทางเราเนี่ยทำการเบิกชุดตรวจให้ได้ทำให้ประชาชนกลุ่มเสี่ยง ที่เขาเข้าไม่ถึงแอปเป๋าตังเข้าไม่ถึงชุดตรวจ ATK สามารถเอาตรงนี้ไปใช้ได้ฟรีเฟสต่อไปของการร่วมมือกันนะครับก็คือการดูแลผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวซึ่งต่อไปเนี่ยพอระบบมันเสร็จสิ้นเนี่ยผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวไม่ต้องไปตามสถานีอนามัยหรือต่างๆสามารถตรงมาที่ร้านยาถ้าเราสามารถ detect ได้ว่าเป็นผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวมีการ ATK เป็นบวกร้านยาสามารถจ่ายยาและให้คำดูแลเบื้องต้นในการ Home Isolation ได้แล้วก็เภสัชสามารถโทรไปติดตามผลมีการดูแลก็เป็นส่วนหนึ่งครับคิดว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผู้ป่วยมีความคล่องตัวในการใช้บริการมากขึ้น